ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้พามาดูงานคัน 130 รุ่น 6 นะครับ ก็เป็นงานกวาดพื้นนะครับทำบ่อกุ้งนะครับ ก็เป็นบ่อกุ้งเก่านะครับ ซึ่งเห็นคันตรงนี้ไหมครับ มันสไลด์นะครับ เพราะว่า เขาเลี้ยงไว้นานนะครับ บ่อเลี้ยงไว้นานนะครับ พอนานๆไปนะครับ ดินมันก็จะเซาะลงมานะครับ ก็จนเหลือคันแทบจะนิดเดียวนะครับ เขาก็เลยให้เรานะครับมาลอกนะครับ ลอก ขี้กุ้งนะครับขี้เลนขี้กุ้งพวกนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเสริมข้างนะครับ ก็มันก็จะอยู่ได้หลายปีเหมือนกันนะครับ ลอกทีหนึ่งเนี่ย ถามว่าจำเป็นต้องทำไหมจริง ๆ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีปัญหาหรือไม่อะไรก็ ทำทีเดียวก็ได้นะครับ เสริมทีเดียวไปเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นขี้เลนนะครับ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ย คนขับเขาจะตากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคนขับเขาตากแดดไว้ก่อนนะครับ ให้มันหมาดๆหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมารีดข้างทีหลังนะครับ ดินตรงนี้บ่อลูกนี้มันออกทรายๆหน่อยนะครับ ทรายๆแล้วก็มีขี้เลนนะครับ ก็คนขับเขาก็เอาขี้เลนคลุกกับ ดินแห้งนะครับ เพื่อ ให้ขี้เลนมัน แห้งได้เร็วกว่านี้หน่อยนะครับ เนี่ยก็คือเราตักดินแห้งนะครับ มาโรยในขี้เลนนะครับ เพื่อที่จะให้ขี้เลนนะครับ มันหมาดๆนะครับ ไม่งั้นแล้วขี้เลนมันจะไหลเลยนะครับ เราต้องคลุกเคล้ากันหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้มีด้วยกันทั้งหมด 5 ลูกนะครับ ก็ผมเพิ่งทำเสร็จไปแค่ ลูกแรกลูกเดียวนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนั้นที่ว่าเสร็จได้เร็วนะครับเป็นเพราะว่าบ่อมันไม่ค่อยเละนะครับดินมันแห้งนะครับมันก็เลยทำง่ายนะครับแต่ว่าลูกเนี้ยที่ช้าหน่อยนะครับ เป็นเพราะว่าดินมันออกเละๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องตากไว้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ย้ายคันนี้นะครับเดี๋ยวให้เสร็จงานนี้เดี๋ยวเราจะย้ายไปทำงานที่สุพรรณนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับ ก็เมื่อเช้าเองผมเพิ่งจะไป ดูงานมานะครับ ที่สุพรรณนะครับก็เป็นงาน ขุดบ่อนะครับขุดบ่อแล้วก็เอาดินนะครับมาทำโคกนะครับทำโคกปลูกบ้านนะครับ แล้วก็คือเขาจะทำที่ปลูกบ้านตรงกลางนะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายก็เป็นบ่อน้ำนะครับฝั่งขวาก็จะเป็น ร่องสวนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายไปลงตรงนู้นเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราต้องตากไว้ก่อนนะครับมันยังรีดทีเดียวไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินชม ที่ยังไม่ได้ทำนะครับบ่อที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็ ที่ทำไปแล้วนะครับพอทำแล้วมันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ครับนี่นะครับก็คือลูกที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็จะมีตรงนี้เหลืออีก3ลูกนะครับ เหลืออีก3ลูก เนี่ยครับข้างๆเนี่ยมันจะโดนน้ำเซาะนะครับข้างๆเนี่ย ก็อายุการใช้งานนะครับตรงเนี้ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีนะครับ มันถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าเราทำทีก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับ โดยประมาณนะครับก็แล้วแต่นะครับว่า คลื่นในบ่อมันแรงไหมครับถ้ามันแรงน้ำมันตีแรงใช่ไหมครับดินก็มีโอกาสที่จะเซาะ ได้มากกว่านี้นะครับ มันเซาะแบบนี้ทุกคันบ่อเลยนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
ก็คนขับเขาเดินจากทางนู้นนะครับ มาอยู่มุมนี้บ้างนะครับ เพราะว่า ดินตรงนู้นมันยังเละนะครับ ก็เดี๋ยวเขาก็ตากแดดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ระหว่างตากแดดก็เดินมาทำทางนี้หน่อยนะครับ ก็เสร็จไปแล้ว1ลูก แล้วก็ลูกนี้ก็ใกล้เสร็จนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ3ลูกนะครับ3ลูก ไม่รวมลูกนี้นะครับ ก็เหลือประมาณ3ลูกนะครับ ก็ข้างนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ มันพังนะครับ ก็ประมาณ3-4 ปีนะครับ 3-4 ปี มันจะเซาะนะครับเซาะข้างๆนะครับ บ่อกุ้งเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเราใช้ใบพัดตีน้ำนะครับ แล้วก็น้ำมันก็จะเกิดคลื่นนะครับ แล้วคลื่นเนี่ยมันก็จะซัดมาโดนคันบ่อนะครับกระเพื่อมไปกระเพื่อมมานะครับ มันก็เลยทำให้ดินนะครับ ค่อยๆเซาะตัวลงนะครับ พอนานๆไปนะครับ คันมันก็จะเล็กลงเล็กลงนะครับ ก็เจ้านี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก เขาจะมีหลายบ่อครับ ก็ปีหนึ่งเนี้ยผมก็จะเข้ามาทำทีนะครับ เขาจะให้ผมทำทีละ5ลูกนะครับ ทีละ5ลูก5ลูกนะครับ เพราะตรงนี้เขามีประมาณ10กว่าลูกนะครับ บ่อในนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับมีบ่อกุ้งนะครับ อยากจะให้ทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ มา ลอกบ่อกุ้งให้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนะครับ จะเป็นบ่อกุ้งหรือจะเป็นร่องสวน จะเป็นขุดบ่อทำโคกขุดสระเก็บน้ำนะครับ หรือจะเป็นป่าเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้บ่ายๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะเข้ามาถ่ายคลิปใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ไปยันไหนแล้วนะครับกับหน้างานที่นี่นะครับ ก็ คลิปที่ผมถามไปนะครับ ว่าคัน130รุ่น6นะครับ ได้กี่พันชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีท่านใดนะครับ ตอบคำถามผมถูกนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่19นะครับ19 เมษายนนะครับ ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ ท่านใดนะครับที่ว่ามีดวงทางเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ก็ลองทายมาดูนะครับเผื่อท่านจะตอบถูกนะครับ ก็จะได้รับ แหวนทองนะครับ ไปใส่ฟรีๆนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจติดต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ล่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่า หลังจากนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนไปเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ